ท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชากับรัฐบาลกัมพูชานะครับ คุณวีระสมความคิดก็เดินทางมาถึงประเทศไทยแล้วก็อยู่ในห้องสอบสวน ซึ่งพนักงานสอบสวนกำลังดำเนินการสอบสวน คุณวีระ ตามขั้นตอนนะครับการสอบสวนอีกครั้งหนึ่งหลังจากมีการรวมสำนวนการสอบสวนแล้ว เราก็จะรู้ว่าคดีสอบสวนจะอยู่บนพื้นฐานเดียวกันคำถามคำตอบเดียวกันเพราะฉะนั้น การปฏิบัติกับผู้ต้องหาทุกคนไม่ว่าเป็นใครก็อยู่บนพื้นฐานเดียวกันเพราะ ก่อนที่เราทำคดีนี้เราเคยประชุมหารือกันแล้วว่าคำถามที่จะตอบถามต่อผู้ต้องหาเนี่ยถามอะไรบ้าง1 2 3 4เหมือนกันหมดนะครับ พนักงานสอบสวนเองตามรัฐธรรมนูญนี้ก็ต้องปล่อยตัวไป เขาใช้คำว่าให้กลับบ้านให้กลับไปไม่ใช่ปล่อยตัวเพราะเขายังไม่ได้ถูกควบคุม พวงทิพย์อ่ะ เอาคุณนั่งกลางเดี๋ยววะ ได้ไหม เชิญครับเชิญ ผู้สื่อข่าวเขาอยากเจอคุณวีระมากผมก็เลยให้เขาเจอซะให้เรียบร้อยจะได้ โอเค วีระสมความคิดนะครับได้เดินทางกลับมาจากประเทศกัมพูชานะครับตาม ด้วยความช่วยเหลือหรือการประสานงานของท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคสช.ผ่านทางกระทรวงต่างประเทศได้ไปประสานกับทางรัฐบาลกัมพูชาจน เป็นเหตุให้คุณวีระได้รับการปล่อยตัวในวันนี้นะครับวันนี้คุณวีระก็ได้เข้าพบพนักงานสอบสวน ของกองปราบนะครับ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหาพนักงานสอบสวนได้ทำการสอบสวนปากคำคุณวีระ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณวีระได้ให้นายประกัน คือคุณพวงทิพย์บุญสนองยื่นสัญญาประกันต่อพนักงานสอบสวน โดยใช้หลักทรัพย์เป็นเงินสด 100,000 บาทนะครับ
ผมก็ดีใจที่ผมได้กลับประเทศไทยนะครับ ก็คงเป็นความรู้สึกของคนไทยทุกคนนะครับ ที่ต้องจาก <laughs> บ้านเกิดเมืองนอนไปนะครับ ก็ขอบคุณคนไทยทุกคนนะครับที่ ตลอดมาได้ให้กำลังใจนะครับแล้วก็ส่ง ความ รักความห่วงใยนะครับไปให้ผมที่เรือนจำเปรซอ แล้วก็ครั้งนี้นี่ผมก็คงจะต้องขอขอบคุณนะครับท่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่ ท่านได้กรุณา นะครับ ช่วยประสานนะครับกับทางกัมพูชาจนได้รับการ ปล่อยตัวนะครับต้องเรียกว่าเป็นการปล่อยตัวที่คาดไม่ถึงนะครับผมก็ไม่คิดเลยนะครับว่า ทางกัมพูชาเขาจะเปลี่ยนใจนะครับได้เร็วมากนะครับ ใช้เวลา ผมว่า เดือนกว่าแล้วเปล่าครับที่เขา มีการเปลี่ยนแปลง ทางการเมืองของเราเนี่ยนะครับ
เอาพี่น้องมายืนเลยเอานั่งนั่งเอาจัดเร็วๆให้เวลา1 นาที1 นาทีเอายัง เอาเร็วเร็ว